ข้อนี้นะครับบอกว่ารถเลี้ยวโค้งบนถนนราบด้วยรัศมี100เมตรนะครับมีอัตราเร็วคงที่16เมตรต่อวินาทีจงหาสัมประสิทธิ์ความเสียดทานระหว่างล้อรถกับถนนที่น้อยที่สุด ที่น้อยที่สุดที่ทำให้รถเนี่ยไม่ถลายออกนอกเส้นทาง น้องๆลองทำเองดูก่อนนะครับข้อนี้เราเห็นไปนิดนึงละในเนื้อหานะว่าเราคำนวณยังไงแล้วเดี๋ยวลองดูว่าพี่เฉลยยังไงนะครับ โอเค อันนี้เป็นรถเลี้ยวโค้ง นะครับ แล้วก็เป็นโค้งวงกลม ใช่ไหมเพราะฉะนั้นรถเนี่ยจะต้องโค้งไปตามแนวเนี่ย นะครับ แล้วมันก็แน่นอนการที่มันจะโค้งได้เนี่ย มันจะต้องมีแรงสู่ศูนย์กลาง ต้องมีแรงสู่ศูนย์กลางที่ดึงมันให้มันเคลื่อนที่ในแนวโค้งได้ แรงนั้นนะครับที่ทำให้รถเลี้ยวโค้งได้ก็เกิดจากการที่เรามาหมุนล้อให้ไปทางนั้นใช่ปะแล้วแรงที่ดึงจริงๆคือแรงเสียดทาน เนาะก็คือเนี่ยมันมีแรงเสียดทานดึงมันไป แรงเสียดทาน ดึงมันไป อย่างนี้นะ โอเคไหมนะครับนี่ถ้าเกิดเราดูรถบนถนนนี่คือล้อรถนี่คือรถ อย่างนี้ มันมีแรงอะไรที่กระทำต่อรถบ้าง นะครับมันก็มีแรง mg นี่ถูกไหม มีแรง Fn นะครับ แล้วเลี้ยวไปทางเนี้ยมันมีแรงเสียดทาน ที่ทำกับล้อ เนาะโอเคนะ จากรูปนี้นะครับเราก็เขียนซิกมา F เท่ากับ 0 ได้ในแนวแกน y เราจะได้ว่า Fn เท่ากับ mg แล้วเรามี Fc เท่ากับ mv กำลังสองส่วนด้วย r Fc ก็คือ F นะครับ F ของรถเนี่ยจริงๆเป็น Fs นะเป็น Fs เท่ากับ mv กำลังสองส่วนด้วย r นะครับ เนาะ Fs เท่ากับ mv กำลังสองส่วนด้วย r นะครับเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่า อยากจะ ให้รถเนี่ยนะครับมันเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วคงที่คือ16เมตรต่อวินาทีด้วยรัศมี100เมตร นะครับเราก็เอ๊ะถ้า Fs เนี่ยมันต้องเท่ากับ mv กำลังสองส่วน r เขาบอกว่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานที่จะน้อยที่สุดนะมันคือเท่าไหร่ นะครับเราลองดูอันนี้กันเราบอกว่าอ๋อถ้าอันนี้มันเท่ากันใช่ไหมอันนี้มันจะต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ Fs max น้อยกว่าหรือเท่ากับ Fs max นะครับแล้วมันก็จะต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ mu s คูณกับ Fn พอ Fs max มันเท่ากับ mu s คูณกับ Fn นะเราก็แทนค่า Fn นิดนึง Fn คือ mg นะครับ mu s คูณกับ mg จะต้องนี่นะครับ รถจะได้ไม่ถลาย รถจะได้ไม่ถลาย เราเอา m ตัด m เอา g ย้ายมาหารกลายเป็น v กำลังสองส่วนด้วย rg น้อยกว่าหรือเท่ากับ mu s คูณกับ mu s มีคูณกับอะไรเลยนะครับ mu s ตัวเดียวไม่มีคูณอะไรละ เนาะแล้วค่าน้อยที่สุดอะ mu s เนี่ยจะต้องมากกว่าอันนี้ ค่าน้อยที่สุดคืออะไรก็คืออย่างนี้คือค่า mu s เนี่ยนะครับมันเป็นได้ตั้งแต่ตรงนี้ จนกระทั่งมากกว่านั้นก็ได้ ค่าน้อยที่สุดมันก็คือค่านี้แหละ ก็คือค่าที่มันเท่ากับ นะครับเราได้บอกว่า mu s min นะคือน้อยที่สุด จะเท่ากับ v กำลังสองส่วนด้วย rg เท่ากับ v กำลังสองส่วนด้วย rg นะอ่ะเราก็แค่แทนค่าเนอะ ว่า mu s min จะเท่ากับ v กำลังสองนะครับ16ยกกำลังสอง ส่วนด้วยรัศมีคือ100 g คือ10ก็ได้ออกมาเท่าไหร่16คูณ16คือ256 256อันนี้พี่จำได้16 16 256หารด้วย 1,000 เท่ากับ 0.256 นะครับ ไม่มีหน่วย ถูกไหมเพราะมิวเนี่ยมันไม่มีหน่วย นะครับก็ตอบ 0.256 ต่อข้อ 3ยากไหม ก็ไม่ยากนะครับถ้าเกิดเคยเห็นครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยไม่ยาก เนาะถ้าเกิดเคยเห็นครั้งหนึ่งแล้วไม่ยากแต่ถ้าเกิดไม่เคยเห็นก็อาจจะงงนิดนึงว่าเอ๊ะแล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับแรงเสียดทาน แต่นะการที่รถจะเลี้ยวได้หรือการที่รถมันจะเคลื่อนที่ได้โดยทั่วไปเลยเนี่ยมันคือมันจะต้องมีแรงเสียดทานและเกิดจากแรงเสียดทาน โอเคนะครับอ่ะไปดูข้อต่อไปกันนะครับ